เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมโอปกอบีไกเกยนะครับวันนี้คุณอยู่ผมเกม Zenless Zone Zero นะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวละครใหม่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวละครใหม่ใน 1.1 นะที่กำลังจะมาหรืออะไรยังไงนะครับก็เราได้รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตัว 1.1 เนี่ยคือ Jane Doe นะครับแต่ว่าทีเนี้ยหลังจากที่ผมได้ไลฟ์สดไปนะครับแล้วก็มีนะครับช่องแชทนะครับเขาก็บอกว่าทาง Official หรือทาง leak อะไรพวกนี้นะครับเขาก็ได้ปล่อยตัวเขาเรียกว่าหน้าตาตัวละครตัวถัดไปใน patch 1.2 มาแล้วนะครับทีนี้ผมก็เลยเกิดความสนใจนะครับเพราะว่า
Golden เติมเกม บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกมากมาย เติม Zenless Zone Zero ใช้แค่ UID ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องรอนาน เข้าไปเลยที่ www.goldentermgame.com หรือ line @goldentermgame.com แอดมินดูแล 24 ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้นที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ description นะจ๊ะ
Jane Doe สำหรับผมเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปพูดอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ Jane Doe ด้วยว่าผมมีความรู้สึกยังไงแล้วต้องเตรียมตัวยังไงกับการอยากสำหรับใครที่อยากได้ Jane Doe หรือใครที่อยากจะคิดว่า Jane Doe ดีหรือไม่ดีนะครับเดี๋ยวเราดูในคลิปถัดไปเนาะแต่สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในตัวละครใน 1.2 และในวันนี้นะครับผมมีตัวอย่างมาให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับว่าแบบว่าไอตัวละคร 1.2 เนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างนะครับระดับ S นะก็คือตัว 5 ดาวนะครับมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับแล้ววันนี้ผมมีคลิปมาให้ทุกท่านดูนะครับว่าตัวละครนั้นนะครับเขาหน้าตาเป็นยังไง และมีการโจมตีรูปแบบยังไงอะไรยังไงนะครับนี่ฮะจะมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับตัวแรกนะครับผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเหมือนกันเดี๋ยวผมแปะชื่อเอาไว้ในคลิปแล้วกันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวละครดาบโล่นะครับก็คือจะมีดาบสั้นอันหนึงนะแล้วก็มีโล่นะครับแต่จุดที่น่าสนใจคือเขาปาดาบได้แล้วดาบมันกลับมาด้วยนะเขาเรียกว่าไงอันนี้ตอนแรกนี่ผมนึกว่าไอ้นี่นะโล่กัปตันนะ <laughs> โล่กัปตันอเมริกานะแต่เปลี่ยนเป็นดาบแทนนะครับเปลี่ยนเป็นดาบแบบเฟี้ยงดาบไปแล้วดาบมันกลับมาได้แบบบูมเมอแรงนะครับนี่มันกัปตันอเมริกาหรือเปล่าเนี่ยฮะเฟี้ยงออกไปเสร็จปุ๊บแล้วตีนะครับและเราเนี่ยสามารถที่จะตั้งโล่กัน damage ได้ด้วยนะครับเวลาโดนมอนตีเนี่ยตัวเราก็จะแบบกระเด็นออกมานิดเดียวนะครับคือแบบไม่ได้กระเด็นแบบถึงขั้นได้แบบว่าสามารถ support ทันทีได้นะครับปกติตัวละครถ้าโดนโจมตีมาเนี่ยแล้วเด้งกลับนะครับโดนโจมตีมาเนี่ยปึ้งมันก็จะกลายเป็น support เร่งด่วนนะครับหรือ support ทันทีนะครับการโจมตีเป็นกายภาพนะครับแล้วก็สามารถตั้งโล่กันได้นะครับความเจ๋งของมันก็คือหนึ่งอย่างก็คือปกติตัวละครทุกตัวละครเนี่ยเวลาเราจะทำการ parry ใช่ไหมครับตัวละครเราจะต้องใช้ตัวละครตัวอื่นนะครับเพื่อสวิตช์มาทำการ parry นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเขาเป็นสายโล่ที่สามารถที่จะ parry ได้ด้วยตัวเองนะครับดูนะฮะ พอศัตรูโจมตีมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถ parry แล้วก็โจมตีได้ด้วยตัวเองครับแล้วเป็นสายกายภาพนะโจมตีตีแอสเซลด้วยนะครับเมื่อกี้ แล้วทีนี้เขาก็จะสลับมาเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับอีกหนึ่งตัวเลยครับตัว 5 ดาวนะครับตัวนี้ผม ผมรู้สึกว่ามันชื่ออะไร Burnice หรือสักอย่าง ตัวเนี้ยครับมีความสามารถเป็นธาตุไฟนะครับ แล้วก็เหมือนกับแบบว่าจะโจมตีเป็นไฟแล้วก็พ่นไฟได้นะ ดูจากข้างหลังนะไอเขาเรียกท่อปืนไฟอ่ะเหมือนแบบ Tower Flame อ่ะคือแบบปืนไฟอ่ะดูดิคนทุกคนมันเท่มากเลยดูดิ แล้วมันยิงแบบยิงรัวมากนะครับ แล้วก็ burn นะครับทำให้แบบว่าความเสียหาย anomaly สูงนะครับ แสดงว่าให้ผมคาดเดานะตัวนี้โอ้โห มันคือตัว ประเภทผิดปกตินะครับ แล้วก็สามารถทำธาตุไฟได้ไวมากๆครับ ดูดิพุ่งแป๊บเดียวก็ติด burn แล้วอ่ะ กด E ค้างครับ กด E ค้างนะ เท่าที่ผมเห็นเมื่อกี้นะ เมื่อกี้คือใช้พลังงานนะ เนี่ยเดี๋ยวเราดูนะครับ เราสามารถแบบ slash ไปด้านข้างได้ใช่ไหมครับ แล้วกด E ค้างนะครับ เพื่อใช้พลังงานนะครับ แล้วก็ burn เป็นไฟแบบรัวๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย meta ในอนาคตตั้งแต่ 1.2 ไปเนี่ย เราจะมีตัว Anomaly เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ก็คือตัวธาตุผิดปกตินะ ที่จะทำให้เราสามารถเล่นธาตุ burn หรือธาตุไฟได้นะครับ ก็จะเพิ่มลูกเล่นให้กับทีมไปอีกนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาไป combo กับ ธาตุณปัจจุบันตอนนี้ตัวที่มีความสามารถผิดปกติหลาย ๆ ตัวตอนนี้นะครับ เราก็อาจจะทำ disorder หรือเขาเรียกว่าไงทำปฏิกิริยาธาตุ2ธาตุพร้อมกันหรือ 3ธาตุพร้อมกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าตั้งแต่ 1.2 ไปเนี่ย patch มันน่าจะเปลี่ยนเป็น anomaly แบบโดยสมบูรณ์แล้วนะ ก็คือแบบไม่เชิงสมบูรณ์หรอกก็คือแบบมีตัวให้เล่นแล้วอะว่าแบบว่าเราจะไปสาย disorder หรือจะไปสายแบบ anomaly แบบ anomaly หลักๆ เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเล่นสาย damage แบบโจมตีรุนแรง แล้วเราเน้นแบบการโจมตีเป็นธาตุแล้วก็เขาเรียกว่าไงใช้ความชำนาญธาตุเป็นหลักนะครับ ในตั้งแต่patch 1.2 ไปเนี่ยอาจจะได้เห็นผลตรงนี้มากขึ้นนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ แล้วกันนะครับ เรามาพูดถึงในเรื่องตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกรายละเอียดกันอีกที ถ้าเกิดสมมุติว่าผมได้ในส่วนของในตัวของส่วนของ passive หรือ stat ของตัวละครมานะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องนี้กันอีกที เอาเป็นว่าหอมปากหอมคอกันประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเคฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม